ยังมีอยู่เงี้ยนะ
ครับ หรือเครื่องจักร
ยังมีอยู่เงี้ยนะให้รีบทำเลยนะ
อืม ครับ
อืม
จะทำอะไรก็รีบทำเสียจะยึดก็ให้รีบยึด
ค่ะ
นะเพราะถ้าลงมือยึด
อืม
ตอนที่เขายัง
ยังมีของยังทำอยู่
ดีอยู่ อย่างเงี้ยนะได้ผล
ครับ
อา
นะแต่ถ้าเขาปิดกิจการแล้วนี่
อืมๆ
ยึดตอนเขาล็อกกุญแจแล้ว
นะ ปิดกิจการแล้วทรัพย์สินหายไปหมดแล้วเนี่ยนะ
อื
เออ
มๆ
มันก็แทบไม่ได้อะไรจากเขาเลย
ที่ดินก็เช่าอีก
ค่ะ
เช่าอีกนะฮะแทบไม่ได้อะไรจากเขาเลย
เออ อืม
ตัวอาคารล่ะคะเราถอดประตูถอดหน้าต่างถอดไฟอะไรอย่างงี้เอาไปขายได้ไหมคะ
ครับ
อันนี้ต้องดูว่าเป็นของเขาหรือเปล่านะ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าเรา
ถ้าเป็นของเช่าก็ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
อ๋อ
ฮะ
อืม
พวกต่างด้าวเนี่ยส่วนมากก็ทรัพย์สินของเขาเนี่ย ส่วนมากก็หิ้วกระเป๋าเข้ามา
อืมแล้วมาเช่าพื้นที่เอาอืม
ใช่ไหม
อืม
ทรัพย์สินที่ดินเป็นของใครก็ไม่รู้ใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมเนี่ยก็เช่าทำงานกันไป
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรีบทำฮะพวกเนี้ยถึงจะได้ผล
ฮะ ครับอย่างกรณี เขาสมมุติเขาเป็นหนี้นอกจากไม่ส่งเงินสมทบ ให้กับประกันสังคมให้กับเงินกองทุนทดแทนแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เขาไปมีหนี้จากแบงก์อื่นมีอะไรอื่นเนี่ยเวลาไปยึดทรัพย์มาแล้วนี่ต้องแบ่งกันไหมต้องเฉลี่ยกันหรือเปล่าฮะ
อืม
อ๋อครับครับ ทรัพย์ที่เราจะยึดนั่นนี่นะครับ มันก็จะมีทรัพย์ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีอย่างนี้ทรัพย์ทางทะเบียน
ครับ
นะ
ค่ะ
ทรัพย์ทางทะเบียนเนี่ยก็อย่างพวกที่ดินอย่างเงี้ยเขาต้องไปจดทะเบียนต้องมีโฉนดใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
อืม
นะมีโฉนดอันนี้ก็ รถยนต์อย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
นะเขาต้องไปจดทะเบียน จดทะเบียนรถใช่ไหมที่กรมการขนส่ง
อืม ครับ
เครื่องจักรพวกเนี้ยใช่ไหมเขาจะไปจดทะเบียนที่
อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรม
ครับ
นะฮะพวกเนี้ย
อืม
เราก็ตรวจสอบทางทะเบียน ถ้ามีใช่ไหมมีเราก็ตามยึด
ครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมถ้ามีเราก็ตามยึดนะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ ทรัพย์สินอย่างอื่น
อย่างเงินในบัญชี
นะ เงินในบัญชีอย่างเงี้ย
อืม
อืม
นะ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นหนี้ก็น่าจะติดลบล่ะ <chuckles>
เงินในบัญชีสัญญาจ้างที่เขาไปรับจ้างทำ
ครับ
ก่อสร้างไปรับจ้าง
ค่ะ
อืม
เฝ้ายามไปรับจ้างทำความสะอาด
ครับ
อย่างเงี้ยนะสัญญาจ้างพวกเนี้ยนะมันจะมีเงินอยู่
ฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะพวกเนี้ยเราก็ตามอายัดได้ใช่
ค่ะ
อืมอืม
ไหมเงินในบัญชีถ้าเราเช็คนะฮะเราก็ตามอายัดได้
ครับ
ปกติเราจะเช็คหมดฮะ เงินในบัญชีเนี่ยนะเรา ทำหนังสือถึงแบงก์เลย
ครับ
ว่านายจ้างอะไรเนี่ยเขามีบัญชีมีเงินอยู่ในแบงก์เนี่ย
อืม
เท่าไหร่ยังไงใ
อืม
ค่ะ
ห้เขาแจ้งมาเลย
คือประกันสังคมมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบเองเลย
ครับ
มีสิทธิ์เลยครับ
ถูกต้องไหมคะ
ในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานอยู่แล้วตามกฎหมาย
ตามกฎหมายแล้วกฎหมายให้อำนาจด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ครั้งแรกใหม่ๆเนี่ยนะเขาไม่ยอมใช่ไหมฮะเขาบอกว่าเป็นความลับของลูกค้านะ
เออเปิดเผยไม่ได้
จะไม่ยอมเปิดเผยนะผมบอกว่าผมก็อ้างว่ากฎหมายให้อำนาจเราไว้นะ
ค่ะ
ผมก็บอกคุยกับนิติกรเขาเนี่ย นักกฎหมายของเขาเนี่ยหรือทนายเขาเนี่ย
ครับ ครับ
นะเขาบอกผมมีกฎหมายนะถ้าคุณไม่ให้ผมดำเนินคดีนะ
คุณก็ผิด
ผมยังดีผู้จัดการคุณด้วยเอา
อ๋อ
อืม
ใช่ไหม ผมยังดีผู้จัดการคุณด้วยนะ
ค่ะ
ในที่สุดเขายอมฮะ
อืม
ครับ
เขายอมให้นะก็แจ้งมาให้ความร่วมมือกัน ให้ความร่วมมือกันมาแจ้งมาว่า นายจ้างรายนี้เนี่ยมีกี่บัญชีแต่ละบัญชีมีเงินอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็บอก
ครับ
ค่ะ
กันมาใช่ไหมฮะ ทีนี้เมื่อกี้ทาง คุณโดมพูดเนี่ยนะถ้าสมมติว่าเวลาเราไปยึดเนี่ย
มี นายจ้างเยอะมีลูกหนี้เยอะ
สมมติว่าเป็น เอาอย่างนี้สมมติว่าเป็น ที่ดินอย่างเงี้ยแล้ว
ครับ
ค่ะ
ติดจำนองแบงก์อย่างเงี้ย
ฮะ
นะธนาคารเขาก็เป็นเจ้าหนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
อย่างว่าไปกู้เงินเข้ามา
อืม
อา
เนี่ยไปติดจำนองเหมือนกันใช่ไหมเราก็บอกว่าเราจะยึดที่แปลงเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ที่แปลงเนี่ยแล้วเราสืบแล้วว่าที่แปลงนี้เนี่ยมันมีมูลค่านี่นะฮะ สูงกว่าหนี้เงินกู้ที่เอามาจากแบงก์
อา
ค่ะ
สูงกว่านะ
อย่างสมมุตินี่
อ่า
ไปกู้เข้ามา20ล้านแต่
อ่า
อืม
ว่าถ้าดูในราคาที่ดิน
อ่า
ตามประมวลที่ดินแล้วเนี่ย
อ่า
นะครับ30ล้าน
อ่าอ่า
อา
ก็มีส่วนต่างอยู่10 ล้าน
อ่านะแล้วเขาติดหนี้เราสักล้านสองล้านนี้นะ
อา
ค่ะ
เงินสบายแล้วนะ
อา
อ๋อจะได้เต็มแน่นอน
เราก็บอก เราจะมาขายทอดตลาดใช่ไหมฮะ
เออ
อืม
คุณโดมเชื่อไหมว่า พอเราทำหนังสือไปถึงแบงค์นะ
ครับ
แบงค์ก็ช่วยได้เยอะเขาไปบอกกับทางลูกหนี้ฮะ
ครับ
ว่าเอ้ยไปให้เขายึดทำไมเล่าหาเงินมาจงมาจ่ายเลยไปจ่ายซะ
เออ
เออเพราะที่นี่ต้อง30 ล้าน
เงินสมทบ ใช่ไหมฮะ
ผมว่าไม่ใช่หรอก
เป็นหนี้แค่ล้าน
แบงก์
อ่า
เดียว
ก็อยากได้เงินคืนเหมือนกัน
อ่าใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
<laughs>
อย่างนี้ ก็มีเยอะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
แบงค์เขาก็ช่วยเขาไปบอกลูกหนี้เนี่ยบอกนายจ้างบอกว่าเอาเงินไปจ่ายแล้วบางรายจ่ายแค่
อืม
ติดแค่แสนสองแสนอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ยอม
ครับ
ที่เป็นล้าน
ให้ยึดเลย
อื
บอก
มๆ
เออ
ไปจ่ายคืนนะไปจ่ายคืนใช่ไหม
อ่ะเอามากู้ธนาคารเพิ่มก็ได้มา
ครับ
ไอ้ที่มันก็ยังคาแบงค์อยู่ใช่ไหมเอาทีนี้
ค่ะ
ประเภทว่า มันถึงที่สุดแล้วนะเงินก็ไม่มีจะจ่ายกันแล้ว
อา
นะ เราก็จะยึดแหละนะ เราก็ถามแบงค์บอกว่าเราจะยึดนะ ให้ส่งหลักฐานโฉนดมา
ครับ
ค่ะ
ให้กับเรา
อืม
ใช่ไหมฮะให้กับเราเราจะยึดเพื่อขายทอดตลาดใช่ไหมเราให้แบงค์บอกมาเลยจำนวนหนี้เนี่ยเงินกู้เท่าไหร่บอกมาเลย
ครับ
ค่ะ
อืม
จะให้ขายแบบไหนจะให้ขายแบบติดจำนองหรือปลอดจำนองให้บอกมาเลย
อืม
นะเราจะขายให้ใช่ไหมขายให้ถ้าเกิดว่ามันขายแล้วทั้งหมดเนี่ยมันเงินเหลือเท่าไหร่จะส่งคืนให้แบงค์ไป
อ๋
อืม
อย่างเงี้ยเราก็แจ้งเข้าไป
อ ในกรณีแบงก์ก็ได้ประโยชน์ร่วมกันด้วย
ครับ ครับ
เราจะขายให้
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย
ครับ
อืมแต่ว่ากรณีที่เป็นเจ้าของนี่ก็น้อยนะ
อย่างเกิดเป็นกรณีเครื่องจักรล่ะถ้าเป็นเครื่องจักรไม่มันไม่ได้ติดจำนอง
อ่า อ่า
นะฮะอันเนี้ยถ้าเราเข้าไปยึดเนี่ยแต่ว่าในส่วนของบริษัทอื่นๆหรือแบงก์อื่นๆที่เขา
อ่า
ที่ ผู้ประกอบการเนี่ยไปกู้เงินเข้ามา
อ่า
นะฮะแต่ว่าไม่ได้รวมของเครื่องจักรไปด้วยอันนี้เราจะคิดยังไงฮะ
อ่า
อันนี้ใครจะได้เงินจากเครื่องจักรตัวนี้
เออ ไอ้ปกติถ้าไปเอาจากแบงก์มานะฮะเขาก็ต้องเนี่ยเอาไอ้เครื่องจักรเนี่ย
อืม
ไปไอ้นั่นกับแบงก์เหมือนกัน
อ๋
ครับ
อ่
ไม่
อ
า
สมมุติว่าเขาเอาเฉพาะโฉนดที่ดินไงแต่ไม่
อ่า
ค่ะ
รวม
อ่า
โฉนดที่ดินอาจ
เครื่องจักรไง
อ๋อเครื่องจักรไม่รวมใช่
จะแบบพอแล้วหนี้
เออ
ไหม
พอแล้วเออ
เครื่องจักรไม่รวมไง
อ่าไม่รวมใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราขายได้นะเราขายได้แล้วก็เอาเงินที่ขายเนี่ย ใช่ไหมเอามาชำระหนี้เงินสมทบ
ครับ
อืม
อืม
ที่เหลือแล้วก็คืนเขาไป
อืมอืม
ก็คืนเขาไป
แต่พอไม่พอนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาต้องไปจัดการ
คืนนายจ้าง
ครับ
กันเอาเอง
ฮะ
แต่ว่าหลักนี่เราต้องได้ก่อน
เราต้องได้ก่อนนะฮะ
อืมฮะ
เราก็จะหักค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ครับ
ในการยึดอายัดทรัพย์สินเนี่ย
ครับ
มีค่าสมมติว่าไปยึดของใช้ในสำนักงานเนี่ย
อืม
นะแล้วก็จ้างรถ
ค่าขนส่ง
จ้างคนมาขนของเนี่ย
ค่าแรง
ค่าแรง
ค่าดำเนินการ
นะ พวกนี้เราจะหักออกไปก่อน
ค่ะ
หักออกไป
อืม
อ๋อหักค่าใช้จ่าย
ก่อนเลย ทั้งหมดเนี่ยในการยึดอายัดทรัพย์สินออกไปนะ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วเหลือถึงจะเอามาชำระเงินสมทบและเงินเพิ่มที่ติดค้าง
แล้วถ้ามันไม่พอล่ะคะ
ครับ
ไม่พอก็ต้องหาทรัพย์ต่อไป
อืม
นะ
แล้วถ้ามันแบบหมดแล้วเนี่ยบริษัทหมดแล้วอะ
อันนี้รวมไปถึงเครือญาติไหม
มันหมายถึงจะเอา
ไม่
อ๋อ
เฉพาะของนายจ้างนะฮะ
ถึงใช่ไหมเฉพาะของนายจ้าง
แล้วถ้าเป็นคู่สมรสล่ะคะ
ไม่มันอย่างนี้นะฮะหลักก็คือว่าต้องเอาของนายจ้าง
ค่ะ
นะเพราะว่ากฎหมายเขา บังคับเลยว่าให้ยึดทรัพย์นายจ้าง
อืม
นะเดี๋ยวจะมีคนอื่นต่ออีกนะ
อืม
ครับ
ผู้รับเหมาอีกนะ
อืม
ให้ยึดทรัพย์นายจ้างอันนี้เป็นหลักไว้เลยเพราะฉะนั้นทรัพย์สินต้องเป็นของนายจ้าง
ครับ
ค่ะ
อืม
นะทรัพย์สินต้องเป็นของนายจ้างของคนอื่นไม่ได้เลย
ก็อย่างสมมตินายจ้างสมมติผม
นะ
มีเจตนาทุจริตผมโอนเงินผมไปให้ลูก
เออ
ไปให้ภรรยาอย่างเงี้ยได้ไหม
โอนชื่อรถก็ไปเป็นภรรยา
ครับ
เออ
อย่างเงี้ยก็เป็นของคนอื่น
ค่ะ
ใช่ไหม
อืมอันนี้เรายึดไม่ได้
ก็ยึดไม่ได้
โอ้นี่เท่ากับเป็นการเหมือนกันเป็นการเปิดช่องเหมือนกันนะ
มันยึดไม่คนอื่น
แล้วถ้าเกิดว่าในช่วงระหว่างการโอนเนี่ยเกิดทีหลังการเป็นหนี้ล่ะคะ
เนี่ย ฮะ
พอเป็นหนี้ปุ๊บรู้ว่าอ้าวเดี๋ยวโดนยึดทรัพย์แน่เปลี่ยนเป็นชื่อคนนู้นเปลี่ยนเป็นชื่อคนนี้ที่อยู่ภายในบรรดาญาติครอบครัวเออ
อืมทั้งโฉนดที่ดินด้วย อืม
ไอ้กรณีแบบนี้เนี่ยนะเจ้าที่ต้องไวนะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ต้องไวเลยอย่าให้ติดมาก
ถ้าช้านี่คือไม่ได้แล้ว
อืม
อย่าให้ติดมากเลยนะ
อืม
ผมเคยลองมาหลายครั้งแล้วพอไม่ติดมากนี่นะติดสัก 4-5 หมื่นนี่นะ
ครับ
ผมไปแล้วที่โรงงาน
โอ้อย่าให้มันเกินแสน
นะ อย่าให้มันเกิน
ค่ะ
ถ้าไม่จ่ายนะผมให้เลขาออกคำสั่งเลย นะไปยึดเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
แต่เลขาก่อนจะออกคำสั่งเลขาท่านจะเตือนก่อน30วัน
ค่ะ
เตือนเป็นหนังสือเลยถ้าคุณไม่มาชำระภายใน30วันเลขาจะออกคำสั่งให้ยึดเลย
อื
ครับ
นะ
ม
พอถือคำสั่งไปเนี่ยนะฮะ จ่ายทุกครั้งครับ
อืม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 
จ่ายทุกครั้งฮะไม่ได้ยึดหรอกจ่าย
เพราะว่าเขากำลังมีกิจการดำเนินการอยู่ยังไม่ได้เตรียมปิดหนีใช่ไหมคะ
จ่ายฮะ ครับ จ่ายทุกครั้งฮะยังไม่ได้ยึด
อืม
<laughs> ไม่ได้แปะป้ายนี่จะยึดโต๊ะยึดอะไรไม่ต้องทำเลยเขา
ยัง
ค่ะ
จ่ายฮะ
ครับ
เขาจ่ายขอให้ทำจริงๆอย่างนี้จริงๆเถอะเขาจ่ายจริงๆนะแล้วเขายังไม่ปิดกิจการนี่เขายังไม่เจ๊งอ่ะ
ครับ อืมอืม
เขายังไม่เจ๊งใช่ไหมเขายอมจ่ายฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่ายึดจริงๆนะ ยึดจริงๆเนี่ย เราก็ไม่ทำให้นายจ้างเขาเสียหน้ากับ
ครับ
อืม
ลูกจ้างนะฮะ
อืม
เราก็จะคุยกับเขาบอกว่าเนี่ยนะ ตอนนี้คุณยังไม่มีเงินจ่ายใช่ไหมกิจการเล็กๆนะบอก
อืม
เออ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะยึด ทรัพย์คุณบางอย่างเอาไว้ก่อนนะ
เออ
อืม
คุณมีรถเนี่ยเราสืบทรัพย์มาได้รถคันนี้ของคุณแน่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยึดทรัพย์เอาไว้ยึดเอาไว้ก่อนนะไม่กระตกกระตากคุยกับเขานะ
เออ
อุ๊ยอย่างงี้ลูกน้องในโรงงานพอทราบข่าวขวัญเสียหรือเปล่าคะ
เราไม่ให้ลูกจ้างเขาขวัญเสียไง
เออ
อืมอืม
นะเราก็ไม่กระตกกระตากใช่ไหมบอกเดี๋ยวผมจะยึดคุณเอาไว้แค่นี้แล้วทำบัญชีทรัพย์เอาไว้
ค่ะ
นะ แล้ว พอแล้วคุณเฝ้าทรัพย์เอาไว้นะคุณก็เอาทรัพย์สินเนี่ยทำธุรกิจคุณต่อไปเลย
อา
นะรถลาคุณก็ไปใช้
อืม
ไม่กระทบ
ทำธุรกิจ ไม่กระตกกระตาก
อาไม่กระทบ
ไม่ได้ยึดเอาไว้เป็นของของเรา
แล้วคุณเฝ้าทรัพย์นะอย่าให้หายนะถ้าหายเป็นคดีอาญานะ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
เสร็จแล้วคุณต้องไปจ่ายเงิน
อืม
สมทบที่ติดค้าง
อืม
นะเซ็นให้รับสภาพนี่คุณจะไปจ่ายเมื่อไหร่ นะ
อืม
อ้าวผมอาจจะปราณีให้คุณจ่ายสัก2 งวด
ครับ
ค่ะ
นะก็ได้ตามหลักแล้วต้องจ่ายหมดนะ
อืม
ผ่อนได้ไม่เป็นไร
อา
ต้องจ่ายนะผ่อน
อันนี้ก็ประนอมหนี้กัน
พอผ่อนจ่ายต้องจ่ายให้หมดนะถ้าคุณผิดนัดไม่จ่ายหมดผมขายทอดตลาด
โอ้อันนี้ถ้าเกิดพูด
อืม ก็จะ ก็
ภาษาง่ายๆนี่คือเหมือนเป็นตัวประกันเลยอะ
ก็จะต้องมีขีดเส้นไว้เหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ
ว่าต้องภายในวันที่นี้อา
ฮะ แล้วได้ผลนะได้ผล
อืม
ครับ
ล็อกรถไว้เป็นตัวประกัน
นะ
<chuckles>
หายไม่ได้หายเป็นคดีอาญานะ
ครับ
ค่ะ
เพราะเขารับฝากทรัพย์เอาไว้
อื
อืม
นะหายเป็นคดีอาญา
ม
ก็ไม่หายเขาก็ทำธุรกิจไปแล้วเขาก็ไม่โกรธผมนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่โกรธผมนะเขาก็คุยกันอย่างดีนะแล้วตอนหลังก็มาปรึกษาผมอยู่เรื่อยใช่ไหมจะทำยังไงไงแล้วก็ให้คำปรึกษาเข้าไป
ครับ ครับ
ผมบอกคุณไม่ต้องไปจ้างทนายเสียเงินใช่ไหมคุยกับเจ้าที่สิ ไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยแล้วก็จะให้คำแนะนำที่ถูกกฎหมายกับคุณอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ใช่ไหมนะบางทีไปจ้างบัญชีบ้างสำนักบัญชีทนายบ้างนะก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรกันไม่รู้ทำให้โอ้ติดอุลุงตุงนางกันไปหมด
อืมๆ ครับ เออก็ไป
ค่ะ
ใช่ไหม
ในแง่กฎหมายอีกเออ
ใช่ไหมฮะเราก็แนะนำเขาเขาก็พอใจ
ครับ
อืม
นะแทนที่จะโกรธกับเป็นมิตรกับเราซะอีกอย่างเงี้
เออ
ค่ะ
ยนี่คือเป็นวิธีการทำงาน
ครับๆครับ
นะครับ
ครับเมื่อสักครู่เราค้างว่าถ้าเป็นบริษัทต่างชาตินะครับพอทำแล้วกิจการปิดกิจการไปแล้วก็หนีกลับประเทศอันนี้เราตามไปถึงได้ไหมตามถึงไหมไม่ถึง
นะ ครับ ครับ ไม่ถึงนะฮะเพราะว่าถ้าตัวเขาเนี่ยไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยนะ
กฎหมายเราไม่เอื้อถึงขนาดนั้น ครับ
อืม
ก็ทำอะไรเขาไม่ได้บริษัทถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ย
อืม ไม่เกิดเขามีบริษัทแม่อยู่ที่ต่างประเทศ อย่างเงี้ยเราตามถึงไหม
มันไม่ได้นะฮะมันไม่ถึง
ไม่ได้ใช่ไหมกฎหมายได้แค่ในประเทศ
ในประเทศ
ค่ะ
นะไม่ถึงต่างประเทศ
อ๋อครับเพราะว่ามันมีกรณีอย่างโรงอบลำไยระเบิดที่สันป่าตอง
ฮะ
ที่เสียชีวิตไป60-70กว่าคนนั่นแหละ
อืม
ครับครับ
อันนี้ก็ตามไม่ได้
ตามไม่ถึง
อ๋อนายจ้าง
อืม
นะ
ก็ไปเลย
ครับ
ครับ
อืม
ไม่ถึง
อ๋อ
เราเล่นเฉพาะเมืองไทยนี่แหละ
อื
นะครับ
มอันนี้ก็ใช้ได้กฎหมายใช้เฉพาะได้ในประเทศไทยอย่าง
ค่ะ
ครับครับ
เดียว นะครับ
นะ
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ครับ
<laughs> นะครับยังใช้ได้อยู่
<laughs>
ได้อยู่เพราะฉะนั้นก็คือว่าเราอย่าทิ้งให้นาน
ครับ ครับ
รีบไปเลย
อืม
อืม
นะรีบไปเลย
อันนี้ก็คือตัวประกันสังคมเอง
ประกันสังคมเอง
จะต้อง คือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลข้อมูลเนี่ยจะต้องมีไหวพริบอะ
ต้อง ครับ
ค่ะ
เออมีไหวพริบอะ
นะ นะแล้วก็ติดไม่มากเนี่ยจ่ายง่ายครับ
ครับ ครับ
อืม
นะติดไม่มากจ่ายง่าย
ถ้าติดเยอะมากอันนี้จ่ายยากแล้วเพราะเงินจะก้อนใหญ่ขึ้น
แบบ มีสถานประกอบการบางแห่งนะฮะ
ครับ
อันนี้หมาย อย่างพวกสถานประกอบการพวกรักษาความปลอดภัยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
พวกรักษาความสะอาดเนี่ย
อืม
ออฟฟิศเขาเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะ
อืม
เข้าไปนี่นะจะมีตู้3ชั้น4ชั้นเก็บ
เออมี
มีตู้ล็อกเกอร์
เอกสาร
คอมพิวเตอร์สักตัวสอง
หน่อย
นะมีเก้าอี้
ตัว
เอาไว้เก็บกระบอง
โต๊ะนั่งนะ
<laughs>
แล้วก็ อาจจะมีตู้น้ำเย็นเวลาคน
ค่ะ
อืม
มาสมัครงานก็
อ่ะกินน้ำหน่อย
มานั่งกินน้
มี Timekeeper หน่อย
เออ
ำมีนาฬิกาแขวนไว้อันหนึ่งให้ดู
เออ
ค่ะ
เวลา
แล้ว
อย่างนี้นะ
ห้องแถว
ทรัพย์สินถ้าไม่มีเลยอย่างเงี้ย
โอ้โฮอันนี้เอาไปขายนี่จะได้ถึงหมื่นไหม
ไม่มี
อย่างเงี้ย
คะเนี่ย
นะ
ครับ
<laughs> อย่างนี้ต้องตามสัญญาจ้างเขาอ่ะ
เออ
เขาไปทำสัญญาจ้างที่ไหนต้องตามเขา
อืมๆ
เพื่อที่จะไปเอาเงินจากตรงนั้นมา
ครับ
ต้องมา
จ่าย
อืม
เอาของนั้นแหละครับ
ครับ
นะ
อ๋อ
ว่าสมมติไปอายัดสัญญาจ้างนะเอาแล้วลูกจ้างลองอีกให้ลูกจ้างมาลองเนี่ยค่าจ้างเนี่ยอยู่ในนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม อื
โอ
อืม
ม้
แม่บางทีเราก็เห็นลูกจ้างตาดำๆก็ แม่บางทีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้
ยึดไม่ลง
ครับ
ก็มีนะ
<laughs> ค่ะ
ครับ
นี่เป็นแค่ช่วงแรกนะคะคุณผู้ชมเราคุยกันถึงเรื่องราวของการไม่จ่ายเงินสมทบของนายจ้างค่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะมาดูว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับลูกจ้างเนี่ยมีอะไรบ้างตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ